เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง จะกินอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อย เมนูที่ทำบ่อยๆ ปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัด
เมนูแรกนะคุณผู้ชมที่เราจะใช้ดอกกระหล่ำให้อร่อยอร่อยดูสิลวกมาใหม่ๆควันยังลอยอยู่เลยนั่นก็คือดอกกระหล่ำผัดรวมมิตรทะเล
วันนี้จะกินอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อย เมนูที่ทำบ่อยๆ ปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัด ไม่ต้องไปเข้าร้านหรูใส่ใจเข้าสู้รับรองอยู่หมัด เท่านี้แค่นี้เข้าที ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่กับคำจะอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำจะอร่อยอย่างยิ่ง
เรื่องผัดก็ต้องเป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะคุณผู้ชมน้ำมันปาล์มเอาไว้สำหรับทอดต้องใช้น้ำมันให้ถูกต้อง ผัดผักจะให้น่ารับประทานจะต้องใส่กระเทียมด้วยแต่กระเทียมของเราจะไม่เจียวจนกระทั่งเหลืองนะคุณผู้ชมเราต้องการแค่กลิ่นกระเทียมฉุนๆเท่านั้นไปกลบกลิ่นรวมมิตรทะเลของเราพอใส่กระเทียมเสร็จไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงใส่ซีฟู้ดลงไปเลยคุณผู้ชม กุ้ง ตัวเบลเลอร์บลาหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ลงทุนชนะคุณผู้ชมปลาหมึก เสร็จแล้วก็จัดการผัดซะ
บ่อยๆ ปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัด ไม่ต้องไปเข้าร้านหรูใส่ใจเข้าสู้
สักครู่เดียวพวกบรรดาซีฟู้ดพวกนี้ก็จะสุกไม่ต้องไฟแรงมากนะคุณผู้ชม ถ้าไฟแรงมากในหอยแมลงภู่ของเราจะเหนียวเป็นหนังยางเชียวนะ ผัดผักเนี่ยเราไม่ได้อยู่ร้านข้างถนนนะคุณผู้ชมจะได้ให้ไฟลุกบนพรึบพรับเราอยู่ที่บ้านจะมาไฟลุกแบบนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นจะให้ดีผักก็ไปจัดการลวกสุกซะก่อน ให้อย่างน้อยสุกมาครึ่งทาง ระวังมีน้ำอยู่อาศัยดอกกระหล่ำที่สุกยากลงไปก่อนตอนนี้สุกไปแล้ว 50% ตามด้วยพริกฝรั่งเขียวแดงเหลืองให้มันดูมีสีสันสวยงาม ข้าวโพดอ่อนสักนิดหนึ่งจะได้กลิ่นและความหวาน แครอท ตัดกันหน่อยหนึ่งสีส้มเป็นดอกเป็นดวง แล้วก็ถ้ามีนะคุณผู้ชมบรอกโคลีสีเข้มมันทำให้ดอกกระหล่ำของเราชวนรับประทานยิ่งขึ้นนะ เสร็จแล้วก็จัดการผัดซะ เห็นไหมคุณผู้ชมไม่เห็นต้องไฟแรงมากเลยเนี่ยค่อยๆไปอย่างนี้เรื่อยๆเหมือนที่ฝรั่งเขาเรียกว่าโซเต้นะ กระเทียมยังขาวอยู่เลยนี่แหละผัดผักแบบนี้จะอร่อยมาก ในนี้จะมีน้ำที่ออกมาจากผักอยู่แต่เราก็เติมน้ำใส่ลงไปเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น คุณผู้ชมชอบผัดผักที่มีความหวานนิดๆไหมถ้าชอบก็น้ำตาลทรายสักน้อยหนึ่ง คนที่เป็นคนหวานอยู่แล้วจะไม่ค่อยใส่น้ำตาลเยอะนะคุณผู้ชม ซอสปรุงรสขวดเดียวเท่านั้นอยู่หมับ นี่เป็นผัดผักรวมที่ง่ายที่สุดแล้วนะคุณผู้ชม
เราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่กับคำจะอร่อยอย่างยิ่ง
พริกไทยก็บดเอง ลอยหน้าลอยตานิดนึงคนกินก็จะหลงไหลนะคุณผู้ชม
อะไรให้มันอร่อยเมนูที่ทำบ่อยๆปรับ
เห็นไหม น้ำมีคลุกคลิก วุตายกุ้งตัวนี้ยังใสอยู่แน่ใจว่าซีฟู้ดสุกผักที่เราสุกไว้แล้ว 50% มันก็จะสุกพอดีรับประทานแล้วก็กรุบกรอบไปถึงกับเละ เพราะว่าหลายคนชอบถามนะคุณผู้ชมว่าตายดอกกระหล่ำหั่นหนาๆใหญ่ๆแบบนี้จะทำยังไงถึงจะสุกพร้อมๆกับเครื่องปรุงหรือผักชนิดอื่นๆก็นี่ไงเคล็ดลับคุณผู้ชมจัดการ ตัดดอกกระหล่ำให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วก็ทำให้สุกไว้ซะก่อน 50% แล้วเดี๋ยวเรามาผัดนะคุณผู้ชมมันก็จะไม่ overcook หรือทำให้สุกมากจนเกินไปทำให้ผักหรือเนื้อสัตว์อื่นๆสุกเกินนะวิธีนี้อร่อยแน่นอน พร้อมลงจานแล้วนะครับ
จะอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งคนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่กับคำจะอร่อยอย่างยิ่งอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อยเมนูที่ทำบ่อยๆปรับปรุง
ตายน่ารับประทานนะคุณผู้ชม
ไม่ต้องไปเข้าร้านหรูใส่ใจเข้าสู้รับรองอยู่หมัด
กุ้งมีปลาหมึก ผู้นิวซีแลนด์ ตัวเบลเลอร์เบล่าชนะ
อร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้า
แครอทดอกไม้ สักชิ้นหนึ่งนะคุณผู้ชมใจถึงให้เยอะ น้ำแกงผักที่แสนจะน่ารับประทาน จัดว่าจานนี้เป็นจานเพื่อสุขภาพเลยนะครับคุณผู้ชมลองทำรับประทานดูนะแต่ถ้าหากคุณผู้ชมคิดว่าอุ๊ยมันธรรมดาเกินไปอยากได้เมนูดอกกระหล่ำที่มันดูฝรั่งฝรั่งเพราะบางทีเราอาจจะอยากรับแขกบ้านแขกเมืองบ้างไม่เป็นไรคุณผู้ชมตอนนี้นานารอคุณผู้ชมอยู่ที่โรงแรมนะครับเขาบอกว่ามีเมนูดอกกระหล่ำแบบฝรั่งฝรั่งฝากคุณผู้ชมนะครับ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 026827644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com